วงการบันเทิงเศร้า มานพ อัศวเทพ ดาราอาวุโสเสียชีวิตในวัย 86 ปี วงการบันเทิงเศร้ามานพ อัศวเทพ ดาราอาวุโสปิดตำนานอดีตพระเอกดังเสียชีวิตในวัย 86 ปี เป็นข่าวเศร้าวงการบันเทิงอีกครั้งเมื่อบินบรรลือฤทธิ์ได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวเศร้าการเสียชีวิตของดาราอาวุโสมานพ อัศวเทพระบุว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งด้วยการจากไปของอามานพ อัศวเทพรายละเอียดผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ แจ้งข่าวอามานพ อัศวเทพวันนี้เวลา 16 นาฬิกา น.รดน้ำศพที่วัดเจ้าอามบางขุนนนท์ตลิ่งชันขอเชิญเพื่อนพ้องคนในวงการบันเทิงรดน้ำที่วัดโดยพร้อมเพรียงกันครับ โดยเพจดาราภาพยนตร์ก็ได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงมานพ อัศวเทพเสียชีวิตอย่างสงบสิริอายุ 89 ปี ระบุว่าเรื่องเศร้าคนบันเทิงปิดตำนานพระเอกหนังไทยมานพ อัศวเทพศิลปินอาวุโสเสียชีวิตอย่างสงบสิริอายุ 89 ปีวงการภาพยนตร์ไทยสูญเสียอีกครั้งกับการจากไปของอดีตพระเอกหนังไทยคนดังมานพ อัศวเทพซึ่งจากไปอย่างสงบเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566 โดยทีมข่าวดาราภาพยนตร์โทรสอบถามกับคุณเอบุตรสาวคนโตของอามานพได้รับข้อมูลว่าคุณพ่อเพิ่งฉลองวันคล้ายวันเกิดไปเมื่อ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาอายุ 89 ปีหลังจากนั้นเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาคุณพ่อมีอาการปวดท้องก็ไปตรวจพบว่ามีนิ่วในกระเพาะจึงเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาโรคนิ่วในกระเพาะอาหารที่อักเสบและมีอาการติดเชื้อลามไปในกระแสโลหิตคุณพ่อเสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลทหารเรือสิริอายุ 89 ปี กำหนดสวดพระอภิธรรมเรือโทวิริยะจุลมกรรนหรือมานพ อัศวเทพณวัดเจ้าอามถนนบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อย วันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566 เวลา 16 นาฬิกาพิธีรดน้ำศพ เวลา 19 นาฬิกาพิธีสวดพระอภิธรรม วันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม 2566 เวลา 19 นาฬิกาพิธีสวดพระอภิธรรม วันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 เวลา 19 นาฬิกาพิธีสวดพระอภิธรรม พิธีฌาปนกิจวันอังคารที่ 31 ตุลาคม เวลา 17.00 น. ณ เมรุวัดเจ้าอาม ประวัติมานพ อัศวเทพมีชื่อเล่นว่ายะเกิดที่กรุงเทพมหานครจบจากโรงเรียนจ่าทหารเรือที่สัตหีบเคยทำงานอยู่ที่กองบัญชาการทหารสูงสุดเป็นพลขับประจำตัวจอมพลถนอมกิติขจรได้รับยศพันจ่าเอกมานพเริ่มเข้าวงการภาพยนตร์ในใช้ชื่อว่านาวินเทพโยธีแสดงเป็นพระรองเรื่องแรกคือนางสมิงพราย 2506 มิตร ตรึงใจแสดงเป็นพระเอกในเรื่องพิชิตชน 2507 แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จจึงเป็นดารามทบอีกในเรื่องเพชรน้ำผึ้ง 2508 สมบัติ เพชรา หลังเลือดแดนสิงห์ 2512 สมบัติ เพชรา กระทั่งพลเรือบัณฑิตสุวงศ์แนะนำให้ไปพบพอ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนกับหม่อมปริมบุญนาคจึงให้แสดงเป็นพระเอกคู่กับสุทธิสาพัฒนุชในเรื่องละครเร่พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็นมานพ อัศวเทพ ละครเร่เข้าฉายเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2512 ชื่อของมานพจึงเริ่มเป็นที่รู้จักแต่ภาพยนตร์ที่สร้างชื่อเสียงให้อย่างมากก็คือชู้ของเปียกโปสเตอร์เข้าฉายเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2515 จากนั้นมานพก็รับแสดงภาพยนตร์เรื่อยมาซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบทพระรองดาวร้ายโดยมานพได้รับรางวัลตุ๊กตาทองดาราประกอบชายจากเรื่องเงาราหู 2519 มานพอัศวเทพมีชื่อจริงคือวิริยะจุลมกรชื่อเล่นยะเกิดเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2477 จบการศึกษาจากโรงเรียนจ่าทหารเรือที่สัตหีบรับราชการเป็นทหารเรืออยู่ที่กองบัญชาการทหารสูงสุดและเป็นพลขับประจำตัวของจอมพลถนอมกิติขจรโดยได้รับตำแหน่งยศพันจ่าเอก ก่อนเข้าสู่วงการโดยบังเอิญในปีพุทธศักราช 2505 ด้วยการพบกับสนานคราประยูรเจ้าของนครพิงภาพยนตร์ที่ร้านตัดผมโดยใช้ชื่อในวงการบันเทิงว่านาวินเทพโยธีก่อนที่จะมีผลงานทางจอเงินครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2506 เรื่องนางสมิงพรายประกบกับมิตรชัยบัญชาและตรึงใจวลัยลักษณ์ต่อมาจึงได้รับบทเป๊นอพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกในปีพุทธศักราช 2507 คือพิชิตชนคู่กับอมราอัศวนนท์ต่อด้วยเพชรน้ำผึ้ง 2508 สุดแผ่นดิน 2510 หลังเลือดแดนสิงห์ 2512 ประกบกับสมบัติเมธานีและเพชราชาวราช ขณะนั้นรับงานแสดงได้ไม่เต็มที่เพราะยังรับราชการเป็นทหารเรือไปด้วยจนกระทั่งหม่อมปริมยุคนณอยุธยา บุญนาคซึ่งเป็นหม่อมของพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนได้ติดต่อให้เป็นพระเอกภาพยนตร์ของอัศวินภาพยนตร์เรื่องละครเร่คู่กับสุทธิสาพัฒนุชร่วมด้วยดาราใหม่ในสมัยนั้นคือสายันจันทรวิบูลย์จารุวรรณปัญโยภาสและกนกวรรณด่านอุดมซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับรางวัลชมเชยกำกับศิลป์จากงานมหกรรมภาพยนตร์เอเชียแปซิฟิกครั้งที่ 15 ณ กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ในปีเดียวกัน จากนั้นเขาได้เปลี่ยนชื่อในวงการเป็นมานพอัศวเทพจนถึงปัจจุบันต่อมาจึงมีผลงานตามมาอย่างต่อเนื่องทั้งพระรองและตัวร้ายจนได้รับรางวัลตุ๊กตาทองนักแสดงประกอบชายจากเรื่องเงาราหูที่กำกับโดยเปียกโปสเตอร์เมื่อปีพุทธศักราช 2519 ทีมข่าวอมรินทร์ออนไลน์ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้